โครงการสร้างความตระหนักและเข้าถึงการประกันภัยของประชาชน กิจกรรมสร้างเครือข่ายการส่งเสริมความรู้ด้านประกันภัยให้กับสาธารณชนทั่วประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมโรงเรียนคีรีรัตน์วิทยาคม อำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี สำนักคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ภาคแปด สุราษฎร์ธานี ได้ออกพื้นที่เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันภัยและสิทธิประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยให้แก่ประชาชน ตลอดจนสร้างความตระหนักรู้ถึงคุณค่าและคุณประโยชน์ของการประกันภัย และสามารถใช้การประกันภัยเป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงในชีวิตและทรัพย์สินของตนเอง และครอบครัวได้อย่างเหมาะสม ในการไล่เบี้ยเรียกเงินกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถ ตลอดจนสามารถนำความรู้ที่ได้รับการถ่ายทอดต่อประชาชน ชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งในการอบรมในครั้งนี้ มีกลุ่มเป้าหมายคือ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพร และนักศึกษาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศนจำนวน สี่สิบ คน เข้าร่วมรับฟังการให้ความรู้ โดยมีนายอดุลศาสนามิตรผู้เชี่ยวชาญ สำนักงานคปภ.จังหวัดสุราษฎร์ธานี และเจ้าหน้าที่เป็นวิทยากรในการให้ความรู้กับผู้เข้าอบรม พร้อมกันนี้ทางบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดมหาชน ได้มารับบริการรับทำประกันพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอคีรีรัตน์นิคมในครั้งนี้ด้วย ผู้ใหญ่ฉุยเมืองคนดี MTC.TVphone รายงาน
อ๋อจะได้สิ่งแบบไหนบ้าง อำเภอมีบ้างไหม ไอ้บางเรา ให้ไอ้ สาวสวย
โอเคครับโอเค